สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง veworld Vechain อีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่อง Kyc นะคะ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้จะต้องเป็นคลิปที่ยาวมากแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีการอธิบายได้เยอะนะคะ Kyc เนี่ยเพื่อนๆจะใช้ได้ทั้งหมด ห้า แอปณปัจจุบันนะคะ เรียงตามมานี้เลยค่ะ Better Back Better Mode V Recycle นะคะ อันนี้ทำวิดีโอไปแล้วนะคะ เหลือแต่ สอง อันล่างนะคะที่ยังไม่ทำ โอเคค่ะ มาต่อนะคะสำหรับ Kyc นะคะก็ที่ยาวมากก็เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ Domain Name หรือการซื้อชื่อเข้ามาด้วยนะคะ มันจะเป็นตัวไหนก็คือไอตัววงกลมส้มๆนี่แหละค่ะนะคะแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เข้าไปทำเว็บโดเมนคืออะไร domain name คืออะไร เพื่อนๆงงไหมเออเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงก่อนนะคะ domain name ก็คือเหมือนกับเราซื้อชื่อ .vet อะค่ะ เหมือนกับ google dot com อะนะคะ เหมือนกับ facebook dot com คล้ายๆกัน แต่เราจะเป็นชื่อ .vet นะคะ มันจะเป็นอายุรายปีนะคะ อันนี้จะเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยก็คือมันจะเป็นชื่อ ฉะนั้นชื่อของเราก็เป็น เอ็น เอฟ ที แต่ว่ามีอายุแค่ หนึ่ง ปีอ่ะอธิบายตรงนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้มาต่อกันนะคะ ก็คือมันจะได้รับเหรียญด้วยก็คือ วี เอ็น เอส ตามราคาที่เราจ่ายนะคะ ทีนี้ก็ลองมาเข้ากันดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง อันดับแรกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันจะต้องไป connect กระเป๋าทางขวาบนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเลือกกระเป๋าก็คือ veworld นะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆนี่ก็ต้องใส่เซ็นเหมือนเดิมนะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะอ่าทีนี้ก็กลับเข้ามามันก็จะเป็นเลขกระเป๋าที่อยู่ด้านบนของเรานะคะ เป็นเลขที่ยังไม่มีชื่อนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการ search ชื่อกันนะคะ ก็หมายความว่าเราชื่ออะไร เราจะใช้ชื่อเราแล้วก็ .vet ก็ได้ เวลาโอนเงินอ่ะมันจะง่ายนะคะ แล้วการที่เราซื้อชื่อค่ะเพื่อน มันจะทำ Kyc ฟรีด้วยนะคะ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่งงมันไม่มีหลายส่วนเนาะ เดี๋ยวเราไปลองลองเล่นชื่อแล้วกัน อ่ะ สักชื่อหนึ่งนะคะ อันนี้สมมตินะคะ สมมติ สมมติว่าเพื่อนชื่อนิกกี้แล้วกัน แล้วเพื่อนต้องดูให้ดีนะว่าหลังจากมันขึ้นครบ ห้า คำหรือเปล่านะคะ แล้วมัน .vet ถ้าเพื่อนคิดว่าโอเคเพื่อนพอใจแล้ว เดี๋ยวจะฉันจะซื้อชื่อนี้แหละนะ ก็ไปดูค่ะ เพราะว่าราคามันเวฟขึ้นเวฟลง ฉะนั้นมันเทียบประมาณ หก ดอลลาร์ หก ดอลลาร์ปัจจุบันราคามันก็คือ แปดสิบหก b สาม ที อาร์ นะคะ หรือว่า สองร้อยสี่สิบเก้า vet นั่นเอง ถ้าเพื่อนบอกเออโอเคนะ ฉันจะยอมจ่าย หก ดอลลาร์นี่แหละนะ เพราะว่าฉันจะซื้อชื่อ หนึ่ง ปีเพื่อที่ว่าได้ใช้แอปได้ด้วย แล้วก็ทำ Kyc ฟรีด้วยนะคะสำหรับ หก ดอลลาร์นี้นะคะ ถ้ามีคนถามนะคะว่าจ่ายเฉพาะค่า Kyc ได้ไหม มันก็จะประมาณ สาม ดอลลาร์นะคะ แต่ที่ไม่แนะนำเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณอาจจะได้กลับมา จ่ายอีก หก ดอลลาร์นะคะ กลายเป็น เก้า ดอลลาร์ ฉะนั้นอาจจะไม่คุ้มนะคะ จ่ายไปเลยค่ะ ทีเดียวเองนะคะ หก ดอลลาร์เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ที่อาจจะมีแอปบางแอปบังคับให้คุณใช้ก็ได้ หรือคุณอาจจะใช้แอปเขาไม่ได้ ฉะนั้นนะคะมาต่อกันค่ะ เราจะไป register name ที่เราต้องการจะให้มันเป็น .vet กันนะคะเพื่อนๆ หก ดอลลาร์ ให้เตรียมเงินของคุณไว้ให้ดีนะ ฉะนั้นมันเทียบเท่ากี่ b3tr เพื่อนๆก็ต้องเตรียมอยู่ในบัญชีของเพื่อนไว้แล้ว แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนกด register ไปนะคะ มันก็เริ่มสตาร์ทแล้ว แล้วมันก็จะให้คุณจ่ายเงิน แล้วคุณก็จะต้อง sign and send ไปนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วขั้นตอนสุดท้ายมันอาจจะเบลอนิดหนึ่งเพื่อนๆต้องติ๊กถูก แล้วก็ยอมรับไป ทีนี้ชื่อที่เราตั้งไว้อะค่ะเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นมาในรายละเอียดนะ ทีนี้ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำ KYC ทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมากดที่ more แล้วก็ verify ตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำต่อเนื่องไปอ่ะ มันอาจจะให้ทำ KYC แล้วกระโดดไปหน้าถัดไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มากด more แล้วก็ verify นะคะ ทีนี้มันจะเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำต่อไปเลย เพื่อนๆก็เตรียมพร้อมแล้วเพื่อนๆ start ได้เลยนะคะ แล้วก็ start แล้วก็ sign and send ไปให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะไปหน้าถัดไป เพื่อนๆก็เลือกอันบนสุดนะคะ ก็คือเราไม่ใช่คนอเมริกันเนาะนะคะ ก็เลือกไปแล้วก็เออกดที่ continue ไปนะคะ มันจะมีให้ติ๊กถูกหรือเปล่าไม่รู้ทราบว่า I confirm นะคะ ส่วนหน้านี้นะคะ หน้าถัดไปเราไม่ได้แนะนำให้เพื่อนติ๊กอันนี้ เพราะว่ามันจะต้องไป register อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นข้ามอันนี้ไปแล้วกด continue ไปเลยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆนะคะ ก็ต้องเลือกอันบนนะคะ เป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็อันล่างเป็น ไอ ดี card นะคะ แล้วก็จะกด continue ไปนะคะ ทีนี้มันก็จะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนเรานะคะ โดยการกดที่กล้องนี่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมไหม มีบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็กดกล้องแล้วก็กด continue นะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะถ่ายรูปบัตรประชาชนของเพื่อนนะคะ เล็งดีๆให้มันชัดเนาะ พอมันโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆก็ continue ไปต่อค่ะ และทีนี้มันจะให้เรานะคะ เออสแกนหน้าเรานะคะ มันก็จะบอกวงกลมไปซ้ายไปขวาให้หันหน้าตามนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างแล้วก็กด continue ต่อไปได้เลยนะคะ ทีนี้บางบางรุ่นอ่ะมันยังไม่เปิดแคมราเนาะ เราก็สามารถที่จะเออกดแคมราโดยการกด continue ไปยอมรับในการเปิดแคมรานะคะ เพื่อนๆก็เอามาถ่ายหน้านะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังก็ตามวงกลมสีเขียวมันไปนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค มันก็จะดังตึ้งผ่านไปนะคะ ถ้าเกิดผ่านมันก็จะขึ้นสีเขียวมาว่าเพื่อนๆผ่านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะไปเช็คได้เสมอว่าเราเป็นบุคคลนะคะ โดยการกดที่ more แล้วก็ดูคำว่า verify มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราแนะนำ process แบบนี้นะ ให้เสียไปเลย หก ดอลลาร์นะคะ ก็แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะใช้แอปได้หลายแอป และในอนาคตถ้ามีแอปไหนขอ KYC แปลว่าเพื่อนๆ KYC เรียบร้อยค่ะ